กลุ่มดาวแมงป่อง Scorpio สวัสดีครับ ผมนายแทนธรรมคงสำเร็จ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 เลขที่ 6 วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับกลุ่มดาวแมงป่อง Scorpio หรือราศีพิจิก แทนเดือนพฤศจิกายน อยู่ระหว่างดาวคานช่างและกลุ่มดาวคนยิงธนู กลุ่มดาวแมงป่องประกอบด้วยดาวฤกษ์ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอย่างน้อย 15 ดวง เรียงต่อกันเป็นรูปแมงป่องตามจินตนาการของนักดาราศาสตร์ มีดาวที่สว่างโดดเด่นคือดาวแอนทาเรสหรือหัวใจแมงป่อง คนไทยเรียกว่าดาวปาริชาติ และยังเป็นสัญลักษณ์ประจำฤดูใบไม้ร่วง ทิศทางการพบกลุ่มดาวแมงป่อง ปรากฏอยู่ทางทิศตะวันตกของกลุ่มดาวคนยิงธนูทางซีกฟ้าด้านใต้ และเป็นกลุ่มดาวแนวกาแล็กซีทางช้างเผือก พาดผ่านดวงอาทิตย์ จะผ่านกลุ่มดาวแมงป่องระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายน ถึง 29 พฤศจิกายน ลักษณะทั่วไปของบุคคลที่เกิดราศีพิจิก ส่วนใหญ่จะเป็นคนเงียบ ไม่ค่อยชอบพูดอะไรมาก แต่ภายใต้สีหน้าอันเยือกเย็นของเขานั้น ดูเหมือนจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ แต่เขาจะไม่แสดงนิสัยที่แท้จริงออกมาให้เห็น เพราะเขาสามารถควบคุมความรู้สึกและอารมณ์ของตัวเองได้ ไม่ว่าคุณจะพยายามยุแหย่เขาสักแค่ไหน จะเห็นได้ว่าเขาจะไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามสิ่งแวดล้อม เขาจะไม่แสดงอารมณ์ดีใจออกมาให้เห็น ถึงแม้ว่าภายในใจของเขาจะรู้สึกยินดีด้วยก็ตาม โดยทั่วไปแล้ว ชาวราศีพิจิกจะมีบุคลิกที่ดูเป็นกันเอง และสามารถเข้ากับคนอื่นได้ดี แต่ถ้าเกิดความเกลียดขึ้นมา ทันทีที่ใครไปทำอะไรให้เขาเจ็บใจหรือแค้นใจ เขาจะไม่แสดงออกมาให้รู้ เพียงแต่เขาจะเก็บความแค้นไว้ในใจเองเงียบๆ แล้วคอยมองหาโอกาสที่จะล้างแค้นกลับภายหลัง เขาสามารถเป็นเพื่อนที่จริงใจต่อคุณได้ และยอมทำทุกอย่างแม้แต่การปกป้องคุณจากภยันตรายต่างๆ